ตื่นเช้ามาหาเห็ดแต่ไม่เจอครับเจอหน่อไม้ ก็เลยลองเดินสำรวจดูว่ามีอะไรกินมั่งในสวนเรา ไผ่ที่เราปลูกไว้ก็จะเน้นปลูกไปใช้งานนะครับ ที่สวนก็จะมีเยอะเลย มีทั้งไผ่กิมซุง ซางหม่อน ไจแอนท์แบมบู แต่เดินในป่าไผ่นี่ต้องโคตรระวังเลย หนามโคตรเยอะ ไผ่เป็นไม้ที่โตไวอันดับต้นๆเลยนะครับ แป๊บเดียวขึ้นลำ แป๊บเดียวแตกหน่อ ยิ่งถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย โอ้โห หน่อไม้กระจาย เนี่ยครับ จากเดินหาเห็ดไม่เจอ เลยต้องเปลี่ยนเลมาดูไผ่แทน ปกติเห็ดที่สวนก็จะมีเห็ดไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไร แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่ขึ้นจากต้นยางนา น่าจะเป็นเห็ดละโงกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันเป็นเห็ดแบบแดงๆนิดนึง มีมา 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จ มันน่าจะไม่มีอะไรคุมเป็นความชื้น มันก็เลยไม่ขึ้น เราก็เลยย้ายโซนมาโซนไผ่ดีกว่า มาดูว่าปีนี้ได้กี่หน่อ กินมั่งปล่อยโตมั่งให้มันขึ้นลำมั่งนะครับ ลำเราจะเน้นไว้ใช้งาน ปลูกทุกอย่างที่ใช้ ปลูกทุกอย่างที่กิน